สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพังงาจัดเสวนาเรื่องแนวทางการเลี้ยงแพะให้ประสบผลสำเร็จในงานวันปศุสัตว์จังหวัดพังงาโดยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในพื้นที่จังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียงเข้าร่วมการเสวนากว่า สามร้อย คน เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายเยี่ยมสุริยาภาลุสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดการเสวนาเรื่องแนวทางการเลี้ยงแพะให้ประสบผลสำเร็จโดยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะจากทุกอำเภอในพื้นที่จังหวัดพังงาจำนวน สามร้อย คน และเกษตรกรจากจังหวัดใกล้เคียงอีกจำนวน ห้าสิบ คนเข้าร่วมการเสวนาภายในงานวันปศุสัตว์จังหวัดพังงา ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา อำเภอเมืองจังหวัดพังงา นางสาวระวีวรรณยิ่งวรรณสิริ ปศุสัตว์จังหวัดพังงากล่าวว่า กิจกรรมดังกล่าวเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาการเลี้ยงสัตว์ของจังหวัดพังงาโดยได้รับงบประมาณจากโครงการไทยเข้มแข็ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะและผู้ที่สนใจจะประกอบอาชีพการเลี้ยงแพะได้ทราบถึงแนวทางและวิธีการเลี้ยงแพะที่ถูกต้อง ตลอดจนการตลาดและการปรับปรุงเนื้อแพะในระดับอาหารฮาลาลโดยมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยี นครศรีธรรมราช เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากจังหวัดภูเก็ต ประธานชมรมแพะภาคใต้ตอนบน และประธานชมรมแพะพังงา เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้าร่วมการเสวนา